สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานเครื่อง Oxygen High Flow พร้อมวัสดุอุปกรณ์และสิ่งของที่มีความจำเป็นในการรักษาผู้ป่วยโควิด -19 แก่โรงพยาบาลอนันทมหิดลจังหวัดลพบุรี พลตรีชัดชัยเต็มยอดผู้อำนวยการโรงพยาบาลอนันทมหิดลเป็นประธานในพิธีรับมอบเครื่อง Oxygen High Flow พร้อมวัสดุอุปกรณ์และสิ่งของที่มีความจำเป็นในการรักษาผู้ป่วยโควิด -19 จากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีณโรงพยาบาลอนันทมหิดลตำบลเขาสามยอดอำเภอเมืองลพบุรีจังหวัดลพบุรี โรงพยาบาลอนันทมหิดลเป็นหนึ่งในโรงพยาบาลทั่วประเทศที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณ พระราชทานเครื่อง Oxygen High Flow จำนวน 5 เครื่อง ชุดป้องกันเชื้อโรคแบบคลุมศีรษะจำนวน 5 ชุด หน้ากาก N95 จำนวน 2,040 ชิ้น หน้ากากทางการแพทย์จำนวน 1,000 ชิ้น ถุงมือยางจำนวน 100 กล่อง เสื้อคลุมจำนวน 2,500 ชุด ถุงคลุมเท้าจำนวน 2,500 คู่ และหน้ากากป้องกันใบหน้าจำนวน 1,000 ชิ้นซึ่งโรงพยาบาลอนันทมหิดลจะนำอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ได้รับพระราชทานในครั้งนี้ไปใช้ในการดูแลรักษาผู้ป่วยในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ให้ได้รับการดูแลอย่างดีที่สุดเต็มกำลังความสามารถเพื่อให้ประชาชนทุกคนพ้นจากวิกฤตของการแพร่ระบาดโควิด -19 ส่วนที่จังหวัดปราจีนบุรีนายวรพันธ์สุวรรณนุชผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรีพร้อมด้วยนางมัทนาสุวรรณนุชนายกเหล่ากาชาดจังหวัดปราจีนบุรีประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดปราจีนบุรีร่วมมอบชุดทานน้ำใจกู้ชีวิตฝ่าวิกฤตโควิด -19 สภากาชาดไทยให้แก่นายอำเภอประจันตคามจำนวน 100 ชุด สำหรับมอบให้แก่ผู้ที่มีความเสี่ยงและผู้ป่วยที่ได้รับการรักษาแล้วอยู่ระหว่างการกักตัวอยู่บ้าน 14 วันโดยให้ผู้นำชุมชนอสม.นำไปแจกจ่ายในพื้นที่ของแต่ละหมู่บ้าน ทั้งนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรีได้เน้นย้ำให้ทุกคนยึดหลัก DMHTT ในการรับมือกับโควิด -19 งดงานเลี้ยงสังสรรค์เว้นระยะห่างเพื่อหลีกเลี่ยงการติดเชื้อ